หายากมากนะ ไม่รู้เป็นสายพันธุ์ไหน หนอนกระท้อนหรือเปล่า ไม่ใช่นะ หนอนกระท้อน เป็นผีเสื้อกลางคืน เสื้อพ่อมดหรือเปล่า ต้องไปถามอาจารย์ก่อน เป็นผีเสื้อกลางคืน ลายสวยมาก หายากนะครับเพื่อน ไม่หาได้ง่าย นี่แสดงว่าตัวนี้เพิ่งสมบูรณ์มากเลย เพิ่งออก เพิ่งออกนะ สมบูรณ์มาก สวย ไม่ค่อยเห็นนะ พวกผีเสื้อกลางคืนนี่ บางสายพันธุ์ชนิดนี่ อยู่ในดินเป็นปีนะ กว่าจะออกมาเป็นนี่ได้เนี่ย ไม่ใช่เป็น